ชุดตู้แอร์ของรถเชฟโรเลต โคโลราโดนะครับ ตัวนี้ ตู้ของ จี เอ็ม นะฮะมาพร้อมวาล์วนะมาพร้อมวาล์ว นะมาพร้อมวาล์วเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือตู้แอร์ นะฮะตู้แอร์ เดี๋ยวก่อนใส่ก็ต้องเช็ครั่วกันก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรพร้อมครบเซตเลย ว่าชุดที่เราจัดยกระบบให้กับ Trailblazer ขอโทษนะครับ เชฟโรเลตโคโลราโดคันนี้นะครับ อาการคอมเพรสเซอร์ล็อกนะฮะคอมเพรสเซอร์ล็อก คือจริงๆแล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์เริ่มดัง มาผมช่วงก่อนนะคอมเพรสเซอร์เริ่มดัง ผมก็บอกแล้วนะคอมเพรสเซอร์เริ่มดัง ควรจะต้องมีการตรวจเช็คนะมีการเติมน้ำมันคอมเปลี่ยนไดเออร์เช็คอะไรดูก่อน เติมน้ำมันคอมแต่ไม่เติม ไม่เติมนะฮะ เมื่อเช้าขับรถมาบอกขอเติมน้ำยาแอร์ผมก็ แจ้งทันทีเลยว่า นะฮะช่างนะช่างตรวจเช็คแล้วแจ้งทันทีว่าคอมเพรสเซอร์ล็อกไปแล้วเติมน้ำยาไม่ได้นะ ก็มาคุยรายละเอียดกันผมก็พูด พูดตรงๆเลยนะ พี่ผม ถึงผมจะพูดยังไงก็แล้วแต่ในใจผมอะนึกสมน้ำหน้าอยู่แล้วนะ ผมก็พูดกับพี่เขาตรงๆเลยผมนึกสมน้ำหน้าอยู่แล้วว่าไม่เชื่อผมเห็นไหมที่ไม่เชื่อผมวันนี้คอมพังไปละเป็นไง เนี่ยเห็นแล้วยังล่ะ เนี่ย ถ้าเชื่อผมวันนั้นเนี่ยคอมพี่ไม่ล็อกละ นะผมก็พูดกับพี่เขาตรงๆอย่างเงี้ยพี่เขาหัวเราะนะเออ รู้ละมันล็อกไปละเนี่ยมันล็อกไปละเออมันล็อกไปละก็นั่นแหละผมก็พูดตรงๆคือวันนี้เราเราถึงนึกในใจนะจะนึก สมน้ำหน้าแล้วนึกในใจนะเออแต่วันนี้เราไม่ต้องนึกในใจหรอกเราพูดกันตรงๆเลยพี่ถ้าพี่เชื่อผมตั้งแต่วันนั้นนะคอมไม่ล็อกหรอกนะแต่วันนี้มันล็อกไปละ ล็อกก็โอเค เราก็ต้องเสนอชุดที่ยกระบบที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะ ชุดที่คุ้มค่าที่สุด นะฮะจัดให้ไป นะฮะจัดให้ไป พร้อมรับประกันหนึ่งปีนะครับรับประกันหนึ่งปี ภายนอกเรารื้อเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้คอมเพรสเซอร์ล็อกไปแล้วนะครับนี่คอมเพรสเซอร์ล็อกไปแล้วหมุนไม่ได้ละนะ หมุนไม่ได้ละ ลูกปืนก็เสียดสี นะฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย รถแค่กี่หมื่นนะ
เจ็ดหมื่น
รถเจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับเจ็ดหมื่นกว่าโล ผม สงสัยนะฮะว่า ตู้แอร์รั่ว นะผมสงสัยว่าตู้แอร์รั่วถ้าตู้แอร์รั่วเนี่ยมันก็จะทำให้ปริมาณสารทำความเย็นลดลง นะพอสารทำความเย็นลดในรถลดลง รถคุณก็จะร้อนพอรถคุณร้อนเสร็จคุณมาเติมน้ำยาแอร์แต่น้ำมันมันไม่ได้เติมอ่าผมให้ดูนิดนึงเนี่ยภายในรูเนี่ยแห้งสนิทเลยนะฮะ ภายในรูเนี่ยไม่แทบไม่มีไม่มี สภาพมีสีน้ำมันเลยอ่าเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ฉะนั้นคือวันนี้ผมบอกว่าเวลาตรวจเช็คอะไรเจออะไรแล้วผม ถึงเน้นนะเน้นเลยนะว่าเอารถมาเช็ค เอารถมาเช็คแล้วผมจะเห็นสภาพผมจะได้กลิ่นนะผมจะได้ดมกลิ่นดูเห็นสภาพฟังเสียงแล้วผมจะวิเคราะห์ สรุปอาการเสียและแนะนำนำเสนองบประมาณในการซ่อมระยะเวลา ที่สำคัญอะไรผม มีไหมหรือว่าผมต้องสั่ง นะ มีไม่มีไม่รู้ต้องสั่งไหมถ้ามีผมพร้อมซ่อมแต่ถ้าคุณไม่พร้อมซ่อมคุณก็ติดปัญหาเรื่องงบประมาณอ่าคุณก็ขับรถออกไปเลยนะผมไม่ได้ว่าอะไร นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับฉะนั้นคือวันนี้เราอยากจะตรวจเช็คงานให้เจ้าของรถทุกคัน นะจากความจริงนะจากความจริงตรวจเช็คจากความจริงวันนี้เราเช็คให้แล้วนะว่าคอมเพรสเซอร์ล็อก นะครับคอมเพรสเซอร์ล็อกเนื่องจากน้ำมันแห้ง เดี๋ยวรอตู้ออกมาก่อนนะ แล้วความจริงจะปรากฏทุกอย่างนะว่าถ้าตู้รั่วก็แสดงว่าน้ำมันมันรั่วออกไปนะฮะวันนี้รถจะใช้มากใช้น้อยไม่เกี่ยวถ้ามันเกินห้าปีขึ้นไปอะไหล่มันเสื่อมอายุหมดนะครับ อะไหล่จะเสื่อมอายุหมดเลย อันนี้คือแผงคอนเดนเซอร์นะแผงคอนเดนเซอร์รื้อออกมาละ นะแผงคอนเดนเซอร์รื้อออกมาเรียบร้อยละ ในส่วนของสายน้ำยาเดี๋ยวก็จะล้างระบบนะฮะ ชุดสายน้ำยาแอร์นะที่เดี๋ยวจะต้องล้างระบบ นะล้างระบบภายในเอาน้ำมันเก่าออกให้หมดนะฮะน้ำมันคอมเก่าออกให้หมด สภาพ หม้อน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเป่าฝุ่นให้นะฮะเป่าฝุ่น นะสภาพหม้อน้ำ ฝุ่นเคลอะเลยเพราะตัวนี้มันจะมีอินเตอร์นะอินเตอร์ นะ อ่า คันนี้มีการติดตั้งระบบแอร์หลังคาไฟเบอร์นะฮะแต่เดี๋ยวจะ ตัดชุดวงจรแอร์ตู้หลังออกละให้ทำงานเฉพาะส่วนด้านหน้านะฮะให้ทำงานเฉพาะส่วนด้านหน้า นะครับ ไม่งั้นต้องรื้อตู้ข้างหลังออกมาล้างทำความสะอาดมาเช็ครั่วนะครับเปลี่ยนวาล์ว นะค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นไปอีก วันนี้เราจะทำชุดหน้าชุดเดียวนะครับ สายพานเปลี่ยนด้วยนะสายพาน นะสายพานก็หมดสภาพเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนด้วยนะฮะจะเปลี่ยนด้วยเลยวันนี้ ชุดอะไหล่แอร์ของรถตัวโคโลราโดนะครับ เราเลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ จี เอ็ม เป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ชุดอะไรที่จัดให้สิบรายการนะครับ นะ รวม ค่าบริการก็สิบเอ็ดรายการนะ หลักๆนะฮะหลักๆเลยคอมเพรสเซอร์นะคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ นะฮะก็ คอมใหม่แท้นะฮะตัวนี้ Make in Japan นะฮะอ่าตัวนี้เป็นสเปคของ Make in Japan นะ Make in Japan นะครับ ถือว่าต้นตำรับ คอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้ ของใหม่นะครับ ประกอบด้วย สายพานนะฮะสายพานตัวโคโลราโดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสายพานเบิกศูนย์นะครับ ชุดตู้แอร์อ่าของ จี เอ็ม นะพร้อมวาล์วพร้อม expansion valve นะพร้อม expansion valve ก็ ลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อนะครับลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อเลย นะ แผงพร้อม dryer นะฮะ อะไหล่มาตรฐานรับประกันหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ นะแผงพร้อม dryer กรองฝุ่นนะกรองฝุ่น นะ ก็ อะไหล่มาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในสภาวะที่ฝุ่น ละอองหมอกควันเยอะแยะอย่างเงี้ยนะฮะอ่าก็สามารถกรองได้ดี นี่ อันนี้คือชุดอะไหล่ที่ใช้ในการ ซ่อมให้กับรถ เชฟ โคโลราโด สองจุดแปด นะฮะ คันนี้นะครับตัวนี้ จริงๆอ่ะถ้าเปลี่ยนตู้อย่างเดียวนะ คอมก็ไม่ล็อกละฮะ นะ เสียดายนะครับผมเสียดายจริงๆเลย นะฮะ ผมพยายามเต็มที่ละที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้เจ้าของ ก็ อย่างที่บอกนะครับถ้าเราชิงเปลี่ยนตู้แอร์เนี่ยที่มีคราบ ยู วี เขียวๆอย่างเงี้ยที่รั่วอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราชิงเปลี่ยนตู้แอร์ นะแล้วก็อะไรที่เสื่อมสภาพวันนี้คอมเราไม่ล็อกแน่นอนเนี่ยสาเหตุละนะฮะที่คอมล็อก สาเหตุที่คอมล็อกก็เพราะว่า น้ำมันคอมมันรั่วในตู้แอร์นะครับมันรั่วในตู้แอร์มันก็กลับไปคอมน้อยแล้วเราก็ คิดว่าน้ำยาแอร์ขาดแล้วเราก็เติมน้ำยาใช้กัน ทั้งๆที่ช่างทำงานมานานเขาจะรู้จักกลิ่นของน้ำยาแอร์ เขาสามารถแยกแยะได้นะว่านี่กลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นอับ หรือว่ากลิ่นน้ำยาหรือกลิ่นตู้รั่ว แต่บางทีเจ้าของรถก็พยายามมองมุมประหยัด อืมตู้ไม่รั่วหรอก มันเหม็นอับ นะเติมน้ำยาใช้ก่อนแล้วผลสุดท้ายนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่า คอมล็อกไปแล้วนะครับคอมล็อกไปแล้วถ้าคอมล็อกสิ่งที่ตามมาก็เศษโลหะนะครับเศษโลหะทั้งหลายก็จะไหลเข้าไปที่แผงคอนเดนเซอร์ก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์อีกนะฮะ ก็เป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ นะก็ลุกลามกันไป นะครับลุกลามกันไป ฉะนั้นวันนี้เนี่ย อะไรที่ช่างแนะนำนะฮะ โปรดพิจารณานิดนึงนะครับ นะครับ โปรดพิจารณานิดนึง ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ด้วยเหตุด้วยผล